คุณเอ๋ยคุณเอ๋ย
ทำไม
ละผมจะเรียกตัวเงินตัวทองแล้วกันอ่ะให้ดูสุภาพนิดนึงเราจะเรียกเฮี้ยมแต่ก็ว่ามันไม่ไม่สุภาพ
เราจะไม่ใช้คำว่าเฮี้ยออกอากาศ
เออเราไม่พูดดีกว่าตัวเงินตัวทองบุกไปที่ร้านร้านหนึ่งพังข้าวของกระจายเลยครับไปดูว่าเขาจะจัดการมันสำเร็จหรือเปล่าครับ
ใหญ่มาก โอ้พี่ขับอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวที่ผมลงก่อนเสียวมากเลย เดี๋ยวมันกัด
ของในนี้หมดเลย พังเสียหายหมดเลย
นี่ กู้ภัยจะพยายามไปจับน้องน้องน้องตัวเงินตัวทองฮะ บุกไปร้านทำแจกันดอกไม้แห้ง ที่เสาให้สระบุรีครับตะกุยตากายข้าวของร้านแกพังหมดเลยละเนระนาด เอาน้ำสาดเข้าไปอู้ยิมุดไปตามซอกตามหลืบฮะกู้ภัยก็พยายามจะจับแต่เล็บน้องยาวฮะไปเกี่ยวกับชั้นวางของแน่นเลยกว่าจะดึงน้องออกมาได้โอ้โหใช้ผ้าแย่กันเอ่ยเอาผ้ามาคุมหน้าคุมตาปิดตามันเอามือจับคอแล้วก็เอาเทปมาพันปากเดี๋ยวมันกัดเอา กู้ภัยอาสารุ่นจิ๋วครับเป็นลูกชายนี่มาช่วยจับหางเอาไว้เนี่ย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 เก่งนะกู้ภัยตั้งแต่เด็กเลยฮะ พอลากออกมาหน้าร้านวัดความยาวเหมือนเดิมสองเมตรจับมัดมือมัดเท้านี่ ก็เจ้าของร้านบอกว่าเอาแบงค์พันมาลูบหัวไหนนะเอานี่เอาลูบหัวแตะแตะไป แต่เขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองเข้าเข้าบ้านเข้าร้านไง จะได้รวยๆ
เงินทองจะได้เข้ามาเยอะ
ๆแต่เวลาเราเล่าข่าวน้องตัวเงินตัวทองเราเรียกน้องเนาะแต่เพื่อนเรียกอีกอย่างตลอดเลย
สนิทมากก็จะเรียกชื่อเขาเนี่ยแหละชื่อตัวเงินตัวทองเนี่ยแหละ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง